ถ่ายไปหลุดเฉยแล้วครับเดี๋ยวมาดูต่อนะครับคันนี้ผมอยู่กับที่แล้วกันนะครับ <laughs> ต้องขออภัยด้วยครับ ใหม่ๆแล้วดันหลุดซะอีกงั้นนะ เอาครับนี่ก็คือ ก็อย่างที่พูดเมื่อกี้นะครับก็คือเราจะติดกรอบเชิงชายนะครับ การติดกรอบเชิงชายของเราเราจะใช้เหล็กนิ้วคูณนิ้วนะครับผมทำเนี่ย คล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกับ ตัวหลังคาทรงโมเดิร์นที่ผมทำให้ดูในคลิปบางคลิปนะครับผม แต่ว่าการติดตั้งเราก็จะติดเป็นเนี่ยครับ เดี๋ยวผมเดินไปดูใกล้ๆกันนะ เนี่ยครับผมจะทำเป็นตัวเป็นตัวออกมาไว้อย่างนี้เลยนะครับ คือเราจะทำให้เป็นชุดนู้นนะครับอยู่หลังหลายชุดเลยนะครับคือตัวอย่างนี้ นี่ครับความกว้างก็ประมาณ20เซนนะครับผมประมาณนี้ ส่วน นี่ครับเดี๋ยวตัวไม้เชิงชายนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ เนี่ยครับเป็นตัวนี้เลยนะครับเป็นแบบ 2 in 1 นะครับเนี่ย ที่แผ่นใหญ่ๆนะครับก็จะเป็น ความกว้างใน23เซนนะครับผมความกว้างประมาณ23เซน ความยาวแล้วแต่เราสั่งนะครับก็จะเป็น4เมตรนะครับผมจะใช้ตัวนี้เป็น4เมตรเพราะว่าหลังคาช่วงยาวเยอะนะครับ นี่ครับตัวกรอบเราจะทำไว้หลายๆชุดนะครับ เนี่ยครับตัวกรอบนะครับ เหล็กนิ้วคูณนิ้วเราก็ใช้ตัวมิล5มิล2ก็แล้วแต่เรานะครับ คือถ้าใช้มิล5ได้ก็ดีเพราะเวลาเราเชื่อมโครงฝ้ามันจะได้ง่ายนะครับ นี่นะครับก็จะทำตัวยาวๆเดี๋ยวเราค่อยไปตัดเป็นช่วงเป็นช่วงเอานะครับ นี่อันนี้คือหลังบ้านนะครับผมอยู่หลังบ้านของบ้านหลังนี้นะครับ ก็นะครับจะสังเกตเป็นตัวดั้งตัวดั้งนี่สูง2.70 เมตรนะครับผมเนี่ย บนหลังคาคือทรงนี้ แต่ละหลังจะไม่เหมือนกันนะครับแล้วแต่ว่าเราจะชอบความเอียงกี่องศา อย่างที่ผมว่านะครับตัวองศาเนี่ยจำเป็นต้องรู้นะครับถ้าบ้านทรงปัญญา เพราะมันจะเกี่ยวเนื่องไปถึงการเช็ค ตัวพื้นที่หลังคานะครับต้องเอาตัวนั้นไปบวกไปคูณไปหารนะครับผม คือบางทีบางคนก็ว่าเอ๊ะองศา <laughs> มันจำเป็นไหมต้องรู้นะครับคือรู้ไว้ก็เอาไว้คิด แผ่นคิดพื้นที่นะครับผม แต่ว่าไม่ยากครับเดี๋ยวนี้ SCG ก็บอกเขาว่าเอาแบบให้เขาดูเขาจะคิดแผ่นออกมาให้เราเสร็จนะครับ ถ้าเป็นหลังคาของ SCG นะครับ เดี๋ยวมาดูได้ต่อนะพอดีช่างกำลังทำต่อไปนะครับ นี่แหละครับตัวกรอบเชิงชายเนี่ย เราก็มาตัดทีละตัวนะครับผมก็ตัดทีละช่วงแล้วแต่ว่าช่วงไหนนะครับ เดี๋ยวก็พาดอยู่บนยันทันเลยนะครับก็คือตัวบนอยู่บนแต่ว่าต้องเสริมด้วยเหล็ก1นิ้วครับเหล็ก1นิ้วเราจะตัดไว้ประมาณ5เซนนะครับเท่าขนาดความกว้างของเหล็กกล่องจันทันนะครับ เพื่อรองอีกทีนะครับส่วนท้องเนี่ยก็จะติดกับตัวจันทันเลยนะ คือระดับท้องต้องได้กันเลยมันก็จะง่ายนะสำหรับการทำงาน ถ้าว่าเราเข้าใจมันก็จะง่ายขึ้นนะครับ แต่ว่ามันจะไปจบยากตรงตะเข้รางนะครับ เพราะว่ามันต้องไปลงตัวนะครับ ระดับ ผิดเพี้ยนไม่ได้เลยครับ ผิดเพี้ยนได้ประมาณครึ่งเส้นนะครับ แต่ว่ามากกว่านั้นต้องแก้ไขเลยครับ ถ้าเส้นหนึ่งก็ต้องค่อยขยับช่วยเอานะครับ ก็คือมันมีอยู่แล้วนะครับ มีผิดเพี้ยนอยู่แล้วเป็นไปไม่ได้หรอกครับ ที่จะมาเป๊ะๆหมดนะครับ เพียงแต่ว่าต้องไปปรับให้มันได้ใกล้เคียงกันนะไม่ให้หลอกตานะครับ คือเวลาเราถ่ายระดับวางอาทรงอาสีก็อาจจะมีผิดเพี้ยนบ้าง แต่ไม่มากนะครับ เพราะผิดไม่มาก เพราะฉะนั้นเวลาเราจะทำโครงหลังคานะครับนายช่างนะครับ ทุกท่านก็คือ ควรจะถ่ายระดับเองด้วยมือใหม่หมดเลยนะครับ อย่าไป คืออย่างผมทำระดับไว้ทุกต้นอยู่แล้วนะครับ เวลาผมทำเทเสร็จนะครับเทพื้นเสร็จแต่เวลาช่างจะทำหลังคาทีเราควรจะเช็คเองนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าบางทีเราวางอาศัยไปแล้วเนี่ยเราขึ้นไปทั้งหมดแล้วดันไปผิดระดับโอ้งานเข้าเลยนะครับ ยุ่งยากนะครับ แล้วเวลาเราจะแก้ไขเราก็ต้องโทษกันไปโทษกันมาก็ไม่มีประโยชน์นะครับ ถ้าเราเช็คเองจะสบายกว่าสบายใจกว่านะครับ ชัวร์กว่าด้วยครับเผื่อบางทีการถ่ายระดับ อย่างหลังนี้นะครับ ผมถ่ายเองยังมีผิดเพี้ยนเลยครับครึ่งเซนเซนหนึ่งอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่า มีอยู่ต้นหนึ่งนะครับ ผิดอยู่ประมาณ2 เซนครับนั่นนะครับก็ผิดจนได้ แต่ว่า ช่างหลังคาควรจะเช็คเองด้วยนะครับ ช่างที่จะขึ้นโครงหลังคานะครับ ใช้สายยางหรือใช้อะไรถ่ายอีกทีนึงนะครับผม เนี่ยครับก็จะมีการเป่าแต่งไปเรื่อยนะครับ ก็คือต้องแต่งไปทีละตัวนะครับ วิธีทำอย่างนี้นะครับ ตัว มกสองมกนะครับ กินยากครับ ถ้าเป็น ตัวเฉพาะตัวหลังใหญ่เองป่านนี้เสร็จไปแล้วนะครับ เฉพาะตัวใหญ่นะครับ คือถ้าผืนใหญ่ๆมันง่ายครับเพราะตัวนี้มันต้องมานี่ แล้วมาเลี้ยวนี่ระดับมันต้องได้กันหมดนะครับเลี้ยวนี้แล้วพอไปถึงตัวนู้นไอ้ตัวมุกเล็กสั้นกว่าอีกหน่อยนึงครับ คือตามรูปแบบก็มาอย่างนี้นะครับ ง่ายสุดก็โมเดิร์นแหละครับโมเดิร์นละง่ายสุดแล้วครับ ถ้าประเภทนี้ละยากเลย อากาศร้อนๆนะครับผมวันนี้ พอดีรอบแรกมันหลุดนะครับเมื่อกี้ไม่รู้โทรศัพท์ผมเป็นไรนะครับ โอ้ขอบคุณมากเลยครับ ไลฟ์วันแรกมีคนดู5 คนนี่โอ้ขอบคุณมากๆนะครับ นี่ครับเหล็กที่ใช้ก็เป็นเหล็กกัลวาไนซ์ทั้งหมดนะครับตัวจันทันผมจะใช้เป็นเหล็กกล่อง4 คูณ 2 นิ้วทั้งหมดเลยนะครับ วันที่ผมซื้อเหล็กมาจนถึงวันนี้นะครับ ที่ผมสั่งเหล็กโครงหลังคาเข้ามาตอนนี้ผม ราคาเหล็กเนี่ย ลดลงมาเส้นหนึ่งประมาณ40 บาทต่อเส้นนะครับผมใช้150เส้นมานะ เสียไปหลายบาทอยู่เหมือนกันนะครับแต่เราก็ไม่รู้นะครับว่าเหล็กจะลงนะครับ เพราะผมซื้อไว้ตอนช่วงประมาณสงกรานต์นะครับหลังสงกรานต์ประมาณนี้หลังสงกรานต์ ซื้อไว้ก่อนทำประมาณเดือนหนึ่งนะครับแต่ว่าเหล็กเพิ่งมาลงนะครับผมลงไปหน่อยหนึ่งประมาณ40 บาทต่อเส้นอยู่นะครับถ้าเฉลี่ยแล้วนะครับ เหล็กตัว C 4 นิ้วคูณ2 นิ้วนะครับวันนั้นผมซื้อเนี่ย690 บาทนะครับผมตัว2 มิลนะครับ ตอนนี้เหลือ640 บาทนะครับต่อเส้นหนึ่งนะครับ ก็มีทุกตัวนะครับลงหมดเลย แต่ว่าในบรรดาเหล็กนะครับเหล็กกล่อง4ตัวที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสตัวนั้นจะแพงอยู่นะครับเหล็กกล่อง4 คูณ 4นี่จะแพง แพงกว่าเหล็ก4 คูณ 2นะครับถ้าเทียบกันต่อเส้นต่อกิโลนะครับต่อน้ำหนัก อันนี้เหล็กเราใช้ร้านเหล็กที่หนองหานนะครับ เหล็กที่ผมใช้ครับเหล็กที่ผม เคยบอกราคาไปในคลิปนะครับผมเหล็กผมจะใช้แต่เหล็กร้านเพราะเหล็กร้านนั้นจะมีน้ำหนักบอกนะครับเหล็กก็ค่อนข้างจะโอเคอยู่นะครับ นะครับการทำระดับพวกเชิงชายมันต้องได้กันหมดนะครับ ถ้าเราไม่ได้กัน มันจบไม่ได้ครับงานมันก็จบไม่ได้เพราะว่าตัวพื้นที่ที่เหลืออยู่ข้างล่างผมจะเหลือไว้ประมาณ1 นิ้วเองนะครับ ช่างเรามีหน้างานอยู่2 คนนะครับที่หน้างานนี้วันนี้ ปกติก็ประมาณ 3-4 คนนี่แหละครับพอดีช่วงนี้ติดเชิงชายครับใช้น้อยนะครับก็เลย2 คนค่อยๆทำไปครับพอดี บ้านหลังนี้ผมจะ เจ้าของบ้านก็จะขึ้นบ้านปีใหม่นะครับผมเลยไม่ได้รีบนะครับผมก็ทำอยู่2 ที่เหมือนกันนะครับ หลังจากที่ ขึ้นโครงมุงไว้แล้วก็เดี๋ยว จะให้ทาง ผู้รับเหมามาก่อฉาบนะครับผมก็จะวิ่ง2 ที่นะครับคือผู้รับเหมาก่อฉาบก็จะมาทำต่อจากผมแต่ว่า เจ้าของงานต้องการให้ ขึ้นหลังคาไว้ก่อนนะครับมุงหลังคาเพราะว่าเหล็กมันจะได้ไม่โดนฝนนะครับเพราะว่านี่มันเข้าฤดูฝนแล้วนะครับ แต่ว่าบ้านเนี่ยจะขึ้นช่วงปีใหม่นะครับผมก็เลยทำไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้รีบอะไรครับคือบางท่านจะเห็นว่าบ้านหลังนี้ทำไมไม่ได้รีบอะไร <laughs> อยู่เฉยๆนะครับคือ ไม่มีความก้าวหน้านะครับไม่มีความคืบหน้านะครับก็นี่แหละครับเพราะว่า ขึ้นปีใหม่ผมก็เลยปล่อยไว้ค่อยๆทำไปนะครับมีเวลาว่างก็หาคนมาทำตรงนั้นแหละแต่ว่าเดี๋ยวก็จะ พอเราก่อฉาบก็จะมีการเร่งแล้วล่ะครับคือจะให้เสร็จก่อนนะครับเพราะว่าจะได้ทำสีทำอะไรก่อนแล้วที่เหลือ ทางเจ้าของงานก็จะต่อห้องครัวด้านหลังอีกนะครับ เนี่ยครับตัวติดกรอบเชิงชายนะครับมันต้องแก้ไปเรื่อยนะครับ คือส่วนใหญ่เราจะเห็นนะครับเห็นโครงหลังคาที่เป็นหลังคาที่จะมุงด้วยซีแพคมูลเนี่ยจะเป็นเหล็กดำนะครับ คือเหล็กดำเทียบแล้วเหล็กดำจะมีความเหนียวกว่านะครับเหล็กดำแต่ว่าขึ้นอยู่ว่าเจ้าของงานชอบแบบไหนนะครับ เหล็กกาวไนท์ถ้าเทียบความหนาเท่ากันเหล็กกาวไนท์จะเหนียวไม่เท่าเหล็กกาวไนท์เนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเหล็กกาวไนท์ 1.8 มิลกับเหล็กกล่อง 1.8 มิลเนี่ยเหล็กกับเหล็กกาวไนท์กับเหล็กดำนะครับ เทียบกันแล้วความหนาเนี่ยเหล็กกาวไนท์จะบางกว่านะถ้าเปรียบเทียบต่อมิลนะครับผม เพราะว่าเหล็กกาวไนท์อาจจะไปโดนชุบสังกะสีชุบซิงค์มาด้วยนะครับเลยเหลือบางนะครับถ้าวัดกันนะครับ แต่ว่าเหล็กดำมิล8นั่นก็จะเต็มมิล8นะครับแต่ว่าเหล็กกาวไนท์มิล8วัดไม่ได้ไม่ถึงครับ นี่ครับก็จะมีการ ค่อยๆปรับไปทีละตัวนะครับเนี่ย มันจะมาเสียเวลาตรงนี้แหละครับตรงซอกๆนี่แหละครับเดี๋ยวหลังจากพ้นตรงซอกนี่ก็งานก็จะไปไวขึ้นนะครับ พอดีวันนี้ผมมีเวลามานั่ง ดูครับเผื่อท่านใด เห็นว่าเราทำยังไงนะครับก็ไม่มีอะไรพิเศษนะครับ คือให้ดูเฉยๆนะครับผมก็ลองไลฟ์ไปด้วยเผื่อบางวันมีอะไรดีๆผมจะมา ไลฟ์ให้ดูนะครับ อันนี้ผมเป็นการทดลองในตัวผมด้วยนะครับ ไม่เคยเลยนะครับ ครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้านะครับในเรื่องการติดไม้เชิงชายแล้วเดี๋ยว วันหลังเดี๋ยวผมจะมาลงให้ดูอีกทีตอนติดไม้นะครับเพราะว่าการติดไม้เนี่ย ก็อาจจะมีวิธีที่แตกต่างกันไปนะครับเผื่อเป็นประโยชน์สำหรับบางท่านนะครับผม ครับโอเคครับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากๆนะครับผม ครับสวัสดีครับผม